ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคนะคะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่ปู่สี่ห้าเนาะค่ะเนาะมาตามต่องวดต่อ แนวทางนี่แหละค่ะจากที่งวดเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนบ่ค่ะวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะเลขของปู่กับเขานะคะแต่เป็นแต่ปู่เพิ่นตัดออกเนาะค่ะ ค่ะก็มาตามแนวทางต่องวดฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาล่ะค่ะกลับมาถ้าเบิ่งนะคะว่าปู่มื้อนี้ปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก่อนจะเข้าไปหาปู่นะคะ เข้าไปกราบนมัสการปู่เนาะค่ะนอกจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ของทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันกับแอดเลยเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยนะคะ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรนะสวัสดีความร่ำรวยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจกับผู้ อ่าได้เลขโชคลาภเนาะของ งวดที่ผ่านมา แต่ว่าเสียดายอาจารย์บ่ได้ลงชุดเต็มเนาะชุดเต็มอาจารย์ ล่างตรงบนตรงเนาะ
ค่ะ
ชุดเต็มอาจารย์ก็ บนตรงมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ ก็เข้าแต่ว่าบ่ได้ลงลงเฉพาะอยู่ในไลน์กับอ่าในกลุ่มเนาะ
ค่ะ
คือว่ามันหลายโตบางคนทุนหน่อยก็ได้คัดมาเป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่ของงวดที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มาที่นี่ข้างล่างมันก็มีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ก็ลงได้แค่ อ่าเก้า ไปเก้าเจ็ดก็เก้าสี่เก้าสองเนี่ยอาจารย์บ่ได้ลงให้อ่ะ ก็มาเบิ่งอันอันแนวทาง
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ดับขาดเนาะบนล่าง
ค่ะ
ดับขาดบนสองแปดหกดับล่างแปด ก็ดับบนล่างขาด อันนี้แนวทางเลขดับ ก็มาเบิ่งดับงวดนี้ต่อ
ค่ะ
อ่ามาเบิ่งดับงวดนี้ต่อ เอาเลขดับไปซะก่อนแล้วก็สองตัวเด่น เอานี่เลขดับงวดนี้เนาะ
ค่ะ
พิจารณาเด้อกล่องสลากบ่มีเลขดับแต่ว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีคัดให้ จัดให้เพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคเนาะ
อืม
นี่เลขดับดับงวดนี้ดับบนแปดกับหก
ค่ะ ค่ะ
ดับตรงตัวบนมีหกศูนย์ศูนย์หก อ่าหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกห้าแปดแปดห้าแปดแปดหกหกเจ็ดสามสามเจ็ดสี่เก้าเก้าสี่สองห้าห้าสองนี่คือดับบนตรงโตเด้
ค่ะ
ดับล่างแปดเจ็ดสี่
จี
ถ้ามีแปดมีสี่มีเจ็ดนี่ข้างล่างสลากกินแบ่งบ่ต้องเอา อ่าตรงโตมีแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหกหกเจ็ดห้าเก้าเก้าห้าเก้าสองสองเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามแปดหกหกแปดนี่คือเลขดับแนวทางของอาจารย์เด้อ
ค่ะ
เอา มาที่นี่ก็มาเบิ่งสูตรของอาจารย์ เอาสูตร สองตัวล่าง
ค่ะ
สองตัวล่างเด่นเม็ดเดียวสักก่อนอ่าว่ากันไปตามสูตรอ่ะนี่ชุดสองตัวล่างก็มีชุดเต็มกับชุดตัดอ่ะเบิ่งเอาอ่าชุดเต็มกับชุดตัด
ค่ะ
สองตัวล่างอาจารย์นี่เลขเลขเด่นคิดง่ายๆ เลขออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าเก้าสองเก้าสองเนาะเขาก็นับสามสี่มาล่างหนึ่งตัวศูนย์หนึ่งอาตมาติดบนหนึ่งตัวมาที่นี้เลขเลขหลักสิบล่างหลักสิบล่างเอาหลักแสนบวกหนึ่งอ่าได้เก้านับเดินหน้าไปแต้มหนึ่งได้ศูนย์อ่าได้แล้วเก้ากับศูนย์นี่สิบล่างสิบล่างได้เก้ากับศูนย์บาทนี้เขามาหาตัวดับสิบสองสองสิบสองเก้าเป็นหนึ่งร้อยแปด <coughs> ข้างล่างสองสามสี่กำลังวันสิบห้ากำลังวันแปดบวกกันยี่สิบสามอันนี้ค้างแรมแรมสิบห้าคำเป็นยี่สิบสามเจ็ดหารเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเศษสองค้างแรมลดแต้มหนึ่งได้หนึ่งได้สามวันนี้เลขท้ายคี่ล่างมีหนึ่งกับสามหนึ่งกับสามส้นเหรอส้นสามสูตรนี้สองนี่เลขคู่สี่เลขคู่ตัดทิมเหลือหนึ่งกับสามเลขท้ายคี่หนึ่งกับสามบานีแปดดับล่างเรียบร้อยแปดดับล่างเรียบร้อยหนึ่งกับสามมาจับใส่เออก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งออกเก้าสองเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งได้สองได้สามสองสองตัดสองขีสองนี่ดับแล้วก็เหลือหนึ่งกับสามก็มาส้นกับสูตรนี้คือเก่าได้หนึ่งกับสาม
ค่ะ
อ่าได้หนึ่งกับสามมานี่สูตรดับอีกสูตรดับอีกตัวหนึ่งดับล่างสองบวกสองเป็นสี่เก้าสิบสองสองบวกสองเป็นสี่ดับสี่อสี่บ่มีสองสามสี่สี่บ่มีสองก็บ่มีได้สามก็จะได้เก้าสามเก้าศูนย์นี่บ่มานำกันมันก็สิได้เป็นเก้าสามศูนย์สาม หนึ่งสองสามกับว่ามาน้ำกัน นี่หนึ่งสองสามมาตัวหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็ติดดับ เก้าหนึ่งตัวติดดับเมื่อกี้นี่มีบ่ดับล่าง มีเก้าหนึ่งติดดับล่างเรียบร้อย เก้าหนึ่งอันนี้คือเต็มเต็มเลย เต็มเต็ม
ค่ะ
คัดเน้นให้แล้วนี่
เน้นแล้วเนาะค่ะเนาะ
เน้นให้แล้ววิ่งสาม อ่าล่องเก้า
ค่ะ
ตัวเน้นๆก็คือ
เก้า
เก้าสาม ศูนย์สาม
ค่ะ
ตัวร่องมันมี ห้าสาม
ศูนย์หาสามกับหาหนึ่ง
หาหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเก้าศูนย์หนึ่งนี่บ่มานำกัน ศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่กันกันไว้ก็ได้แต่ว่าบ่มานำกันใจก็อยากตัดถิ่มอยู่แต่ว่ามันก็มันเป็นชุดเต็มมานะก็คือจังงวดที่แล้วนี่เนาะ
ค่ะปู่
เนี่ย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 มันเป็นชุดนี่หาตัวคือชุดเนี่ย คันอาจารย์ตัดมันพันออกรถเด้อ่ามันเป็นจังซั่นเด้
อืม อืมค่ะ
เนี่ยอาจารย์ว่าอยากตัดมันเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยคือชุดเต็ม
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ก็ซ้ำตัดนั่นแหละก็เหลืออยู่สองคู่
ค่ะ
เหลืออยู่สองคู่และเด่นคู่หนึ่งเนาะข้างล่างเด่นคู่หนึ่ง
ค่ะ
อาบานมาเบิ่งสูตรบนบานนี้เอาแคปเอาเด้อ
ค่ะ
เอามาเบิ่งสูตรบนเอาไปเป็นแนวทางกัน ก็ ดูด้วยความสนุกสนานเนาะคัดตัวเลขจากเลขกำลังวันอ่าดูด้วยความ
ค่ะ
เปรี้ยวมันจะเขียน
สนุกสนาน ดูแล้วเอาไปเป็น อ่าถอดตัวเลข อ่ะนี่ มาชุดบนของอาจารย์บานนี่ อ่าเลขวิ่งเงินล้านอาจารย์ใส่ได้เลยเด้อบานนี่
ค่ะ
เลขวิ่งเงินล้านอาจารย์เหนียวเบิ่งงวดนี้เอาสองคูณสอง บวกด้วยหนึ่งคงที่เนี่ยสองคูณสองบวกด้วยหนึ่งคงที่ สองคูณสองได้สี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง เท่ากับห้ามาอะไรเด้หาบานนี่เนี่ย อ่าเด่นที่เลขห้าได้เนี่ยห้า บานนี่ อ่าเก้า บวกห้าคงที่เท่ากับ สี่ห้าหก มาเด้สี่ห้าหกบาทอ่า สี่ห้าหก จับมาติด หาหานี่ส้นแล้วอ่าหานี่เด่นแล้วหานี่เด่นแล้ว นี่เลขติดมันบาทที่นี่ แปดบวกศูนย์ อ่า เลขติดบนแปดบวกศูนย์ ได้แปด ได้เก้าได้ศูนย์ อ่า ก็ได้แปดก็เก้ามา แปดเก้า มาติดสี่ห้าหกบาทที่นี่ อ่าสูตรอีกสูตรหนึ่ง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปดเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปดเหลือเก้า เหลือเก้า บัดที่นี่ สูตรบนอีกสูตรหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งอ่าเอาหนึ่ง หลักร้อยนี่บวกกันหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองขึ้นแต้มหนึ่งได้สาม อ่าสองกับสามมาตัวหนึ่ง อ่าอ๋อนี่สูตร ซอสูตรล่างตัวนี้สูตรเงินล้านตัวนี้ สองกับสามสามมาแล้วนี่สูตรล่างโอ้ล่างวิ่งสามล้านเปอร์เซ็นต์เลย เข้าสูตรเงินล้าน สูตรวิ่งเงินล้านนี่เข้าหา หาแล้วก็เลขเหลือเก้า เลขติดสี่ ห้าหก สี่ห้าหกระบาดที่นี้ บน มาตลอด ห้าหกเจ็ดนี่เบิดปี ห้าหกเจ็ดหมดปี อ่า ห้าหกเจ็ดเบิดปี ห้าบวกห้าเป็นสิบหวยดับศูนย์ล่ะ ห้าบวกห้าเป็นสิบดับศูนย์เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดก็ดับตรงตัวอีกแล้วบัดนี้
ค่ะ
อ่าแสดงว่า ศูนย์ก็บ่ได้ติดบนแล้วไปได้แค่ร้อย กำลังวันแปดแปดติดดับ อ่าก็จะมีสามมาแทน มีสามมาแทนแปดคือสามกับแปดตัวเดียวกัน อ่าก็มีแกมมาแล้วมีสาม ห้าเก้าอีกตัวหนึ่งมานี่ สามห้าเก้ามา อีกตัวหนึ่ง หลักร้อย เลขออกสามตัวหนาเนาะ สามตัวหนาครั้งแรก ออกยังฮะ สามตัวหน้าครั้งแรกนี่เด้ สามตัวหน้าครั้งแรก เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดนี่ดับล่าง ข้างล่างเมื่อกี้มีเจ็ดบ่ฮะบ่มีเลยเนาะอ๋อบ่มีบ่มีเจ็ดบ่มี
ค่ะ
สามมีสามกับหนึ่งไปล่างสามกับหนึ่งไปล่างตัวหนึ่งชนที่สามแล้วนี่ ชนที่เลขสามละล่างสามเด่นวิ่งสามเลยล่างล่างนี่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า มาที่นี่เจ็ดนี้ดับล่าง แต่เจ็ดนี้เอามาตั้ง เอาเจ็ดนี้มาตั้ง นับไปเจ็ด แปดเก้าแปดดับเราเหลือเจ็ดกับเก้า ก็จะได้สามห้าเก้าเก้าเจ็ด
อืม
เลขวิ่นบนสามห้าเก้าเจ็ดเน้นสุดๆเลยเลขวิ่นบนสามห้าเก้าเจ็ด เลขสี่ สี่ห้าหก หกนี่ดับเรียบร้อยแล้ว หกดับบนเรียบร้อย สี่ห้าหก หกนี่ดับบน ชนที่เลขสี่ก็เลขห้า สาม อ่าก็จะได้ สาม สี่ห้าเจ็ดเก้ามาจับคู่ชุดเต็มนี่นี่
ค่ะ
ชุดเต็มสามสี่ห้าเจ็ดเก้าจับคู่เนี่ย สามสี่ห้าเจ็ดเก้าจับคู่ได้แบบนี้ ก็จะได้ไปที่ เจ็ดสี่เจ็ดห้า สามแปดแปดสามโน้ตตัวนี้ติดดับแล้วแต่ว่ามันเป็นชุดเต็มเนาะแต่เพียงใส่กรอบไว้ให้เบิ่งซื่อว่ามันมีแต่ว่ามันก็ติดดับแล้วแปดสามนี่แปดบ่มีดับแปดแล้ว
ค่ะ
อ่าสามแปด ท้ายเลขวินมันสิได้ตัวนี้บัดนี้ ศูนย์สามห้าเจ็ดเก้า อ่าสี่บ่มีได้บัดนี้ อ่าเจ็ดสี่นี่ตัวร่องแต่ว่ามันเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มพี่ อ่า ชุดตัวเดินมันห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ด ตัวที่ว่า ตัดออกมาแล้วดินี่ ตัดออกมาจาก
ค่ะ
ศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดเก้าตัดออกมาจากนี่
ค่ะ
อ่าแต่ว่ากระเด็นเนี่ย สี่เจ็ดห้านี่เด่นหกประตูเลยอาจารย์ให้นี่หกประตูเลย
อืมค่ะ
หกประตูแต่ว่า ตัวเด่นมันคือห้าเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
บนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ห้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดบนอย่างเดียวตัวร่องมันหาเจ็ด คือว่า หวยทั้งปีขาดห้าหกเจ็ดไม่ได้แม่นบ่
ค่ะ
ต้องมีหาหกเจ็ดมาติด มาที่นี่ คัดแล้วเลขเดินบนเจ็ดแปดเก้านี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่หวยมันดับหวยมันดับศูนย์บนไปได้แค่ร้อยเอาแค่สิบหน่วยก็คือ มาใส่สี่หาหกมันก็ได้เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกดีดับแล้วมันก็มาได้เจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วบาดนี้ตัวเด่นมันก็สิเป็นหาเจ็ดเพราะหยังเพราะเจ็ดนี่มันอยู่ร้อย บาดนี้เลขวิ่งเงินล้านอาจารย์มันชนที่หาเห็นบ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหากับเจ็ดนี่มามามาล้านเปอร์เซ็นต์เลยตัวหนึ่งคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้หากับเจ็ดมันมาหาเนาะ
ค่ะ
อ่าที่ว่ามันออกหนึ่งหาเก้า
ค่ะ
มันจะต้องติดห้าหกเจ็ดทั้งปีเออเลขบนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเลขบนมานี่เก้า เก้านี่เด่นมากสุดๆเลย คันสิเป็นเจ็ดเก้าห้ามันก็เป็นไปได้เพราะว่าเก้าห้าห้าเก้า เออมันก็ออกไปแล้วเขาก็เลยบ่เด่นเก้าห้ามันก็เลยกลายเป็นเก้าเจ็ดห้า ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็ ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้านี่ตัวร่อง
ค่ะ
สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดเก้าได้
ค่ะ
เออเพราะว่ามันอยู่ในชุดวิน อ่าชุดวินห้าโตกะศูนย์สามห้าเจ็ดเก้าสี่นี่บ่มีแล้ว
ค่ะ
ที่นี่คือตัดตัดออกแล้วก็สี่สี่นี่ตัวร่องแต่ว่ามันอยู่ในชุดเต็มสูตรเด้ เอาก็เรียกเอาซ้ำนี่แหละก็มีแค่เด่นเด่นแค่หาเก้าเจ็ดก็ กับเก้าเจ็ดก็หาเจ็ดมีซ้ำนี่
ค่ะ
บนเนาะ
ค่ะ
อ่าบนล่างอ่าอ่าอันนี้แค่อันนี้ชุดเต็มพยักได้เก่าเนาะก็แคปเอาอ่าเอา
ค่ะ ค่ะ
เอาแบบสิบ่ได้งงกันคือว่าเอาสรุปบนล่างง่ายๆเลย
ค่ะ
สรุปบนล่างเอาแค่ชุดเอาชุดแบบประหยัดเงินลด
ค่ะปู
อันนี้ก็ชุดเต็มคนก็อ่าทุกคนก็เห็นหมดแล้ว
ค่ะ
ก็เอาชุดแค่ว่า
เน้นให้เลยนะคะ
เนี่ยเน้นเน้นลดอ่า อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางเหล็กดับ อ่ะก็มีซ้ำนี่สำหรับงวดนี้
ค่ะ ขอบคุณปูหลายๆค่ะ
อ่า อ่านี่ซ้ำนี่ สำหรับงวดนี้ขอให้รวยเฮง
ค่ะ
อ่า ชุดเต็มก็เห็นกันแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> มักก็อ่าจัดเอา อืมก็มีเด่น เด่นสุดๆก็คือซ้ำนี่ แต่ว่าอาจารย์มักศูนย์สาม
อื
<laughs> มันเก่าก็ศูนย์ละมันเก่าก็ศูนย์
ม
หลักสิบมันน่ะนะแต่ว่ามันก็คือเก้าสามมันยังมันสิหาลอตเตอรี่บ่ได้
ค่ะ
<laughs> เบิ่งแล้วเพราะว่าเบิ่งจากการ อ่าอาจารย์ให้หวยนี่สิส้นกันหลายสำนัก
ค่ะ
อ่าอ่ะก็ตามนั้นละให้รวยๆแห้งๆอืมให้รวยๆ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สี่ห้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เน้นมาให้แล้วนะคะ ก็อย่างที่ว่าวิ่งสามนะคะเน้นเก้าสามศูนย์สามเนาะค่ะที่ปู่มักเนาะค่ะเลขสามโตกับหาเจ็ดเก้าเนาะค่ะเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะหาเจ็ดเนาะค่ะที่วงกลมไว้ให้อะค่ะที่ว่าเน้นๆเนาะค่ะเนาะ ก็ลองแคปหน้าจอเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อปากกะจัดคัดกะพานนะคะแล้วก็ถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตุเด็กกับพี่เขามีพิษเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ภาคอีสานนะคะ ค่ะค่ะเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะค่ะทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางนะคะก็นอกนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่แหละค่ะ ค่ะแคปหน้าจอกันไว้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดกันแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารจากทางช่องนะคะหรือว่าตัวดีตัวเด็ดตัวเด็ดตัวดีแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอลาไปก่อนนะคะขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องโชคหมานกันทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ